เหรอ กู ไปไหนมาเหรอ
อ้าว ฉันน่ะต้องถามแกว่าแกไปไหนมา มึงเป็นใครเนี่ย
เป็นคนนะดิ
เป็นคน
เออ
นี่แกเป็นคนเสร็จยังเนี่ย
เป็นคนเสร็จมานานแล้ว
อ๋อเหรอ แล้วมาจากไหนเนี่ย
มาจากบ้าน
อ๋อมาจากบ้าน อืม บ้านแกอยู่ไหน
บ้านฉันติดอยู่กับคนข้างบ้าน
แล้วคนข้างบ้านแกนะมันอยู่ไหนล่ะ
มันนี่โง่จริง
อ้าว
ไอ้คนข้างบ้านอ่ะบ้านเขาก็ติดอยู่กับบ้านฉันนี่แหละ
อ๋อ อันนี้แปลกๆเว้ยไม่ถ้าเกิดฉันจะไปเที่ยวบ้านแกเนี่ยฉันไปไง
ข้าวซอยโชคชัยสี่ที่เลยซอยโชคชัยสามมา มันจะมีซอยเล็กสามร้อยเมตร มันจะมีร้านข้าวต้มมัดใหญ่รวย ไปถามเขาว่าบ้านฉันน่ะอยู่ไหนแล้วเขาจะบอกแค่ว่าอ๋อ มันเลยมาแล้ว